แล้วน้องเขามีแบบอาการไหม
เราไม่อยากยอมรับเลย <laughs> ว่าแมวรักพี่ซันอะที่กรุงเทพจริงๆเลี้ยงแมว
ว่าอะไร
ด้วยกันกับพี่ซันนี่ พี่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ งงไหมคะ
แมวมันเลี้ยงด้วยกันได้ด้วยเหรอ
<laughs> ใช่คือแมวตอนนี้มีสองบ้านแบบสลับกันเลี้ยงเพราะว่าส่วนตัวพิมรู้สึกว่าพิมกับแบงค์เดินทางบ่อยแล้วกลัวแบบเวลาเราเดินทางเราไม่มีใครอีกคนดูก็เลยให้มีพ่อบุญธรรมอีกคนหนึ่ง
แล้วไปแบ่งกันยังไงว่าได้เป็นพ่อบุญธรรมอะ
เพราะว่าเหมือนแบงค์เขารู้จักกับพี่ซันแล้วเขาก็เหมือนพิมพยายามแบบหาใครดีที่แบบรักแมวแน่นอนอะไรเงี้ยเขาบอกพี่ซันเนี่ยแหละรักแมวแต่ไม่เคยอยากมีแมวเป็นของตัวเองก็เลยเอาไปวางให้เขาตัวหนึ่งหลังจากนั้นน่ะก็คือสลับกันถ้าวันไหนเขาจะไปเที่ยวเราก็ทำตารางทุกวันนี้จะมีตารางเขียนเลยว่าแบบใครจะไม่อยู่ตอนไหนเราจะรู้การความเคลื่อนไหวของอีกบ้านตลอดว่าใครจะทำอะไร
เดี๋ยว แล้วตอนเริ่มต้นอ่ะที่จะเอาแมวไปวางอ่ะมันยังไงอยู่ดีพี่ซันฝากแมวหน่อยอย่างนี้เหรอ
ใช่พี่ซันฝากแมวหน่อยนะ
แล้วเขาไม่งงอะแบบเฮ้ย
เขาก็งงแต่เขาก็บอกว่าลองดูสิแต่ว่าเอามาให้เราห้ามคืนนะคือห้ามมีการแบบว่าเอามาคืนแบบทีหลังนะอะไรเงี้ยก็คือต้องเลี้ยงคู่กันอย่างนี้ไปตลอดนะอย่างนี้
อ๋อแปลว่าเขาก็มีใจอยู่แล้วคุณซันนี่เขามีใจของเขาอยู่แล้ว
ใช่เขามีใจอยู่แล้ว
แล้วเป็นไงตอนนี้
ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นลูกรักของเขาก็สลับกันเลี้ยงตลอด
เดือนนึงอยู่กันกี่วันประมาณ
สลับกันบางทีก็เป็นเดือนเลยก็มี
แล้วน้องเขามีแบบอาการไหมแบบจริงๆชอบอยู่กับบ้านเรามากกว่าเลยมีไหม
เราไม่อยากยอมรับเลย <laughs> ว่าแมวรักพี่ซันอะเขาติดมากเพราะว่าเราพลาดอย่างหนึ่งเพราะเราเอาเขาอะไปให้ตอนเขายังเด็กมากๆแล้วเขาได้อยู่กับพี่ซันแบบยาวเป็นหลายเดือนเลยตอนเด็กแมวก็จะจำไงว่าแบบอยู่กับใครนานกว่าใครอย่างเงี้ยเขาจะนั่งตักตลอด
ว่าอะไร เป็นลูก แล้วกับเราอ่ะ
ก็มีบ้างแต่น้อย <laughs> นานๆทีนานๆทีเนี่ย
มีน้อยใจไหม
มีน้อยใจแต่ไม่ได้บอกใครแต่ตอนนี้น่าจะรู้กันหมด
แบบตอนนี้เราบอกแล้วรู้แล้ว
<laughs> แต่น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละโอ๊ยไม่ได้เดี๋ยวพี่ซันเขารู้เขาจะยิ่งแบบฮึกเหิมนึกออกไหม
นี่คือ
ไม่ได
เดี๋ยว้ฝากตัดท่อนนี้หน่อยเดี๋ยวพี่ส่งเป็นแชทส่วนตัวหรือ inbox ไป